ตอบคำถามครับขาย Nvidia ตอนนี้เลยดีไหมเริ่มลงมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับ มาดูกราฟ Nvidia Time Frame Day นะครับ มันก็อยู่ในกรอบแนวโน้มขาขึ้นมานานแล้วนะครับ แล้วตอนนี้มันหลุดแนวรับสำคัญตรงจุดนี้ครับ ก็เป็นจุดขายตามหลักเทคนิคนะครับ โดยที่แนวรับสำคัญนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดเก้าสอง นะครับ ถ้าเกิดมันหลุดแนวรับอันนี้ครับ แนวรับถัดไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสามหก ครับ การขายมีอยู่ สาม แบบครับที่ผมเคยบอกนะครับ ก็คืออย่างแรกคือขายตามเงินพอใจครับ สอง คือขายตามหลักเปอร์เซ็นต์กำไรพอใจ แล้วก็ สาม คือตามหลักเทคนิคครับ ส่วนตัวผมชอบดูกราฟในการหาจุดออกที่สุดแล้วนะครับ โดยที่เราจะดูบรรยากาศตลาดครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ดัชนี NASDAQ ครับว่ามันเป็นบรรยากาศตลาดขาลงไหม เพราะหุ้นส่วนใหญ่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มันจะเป็นไปตามเคลื่อนที่ตามตลาดหลักครับ มาดูดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Time Frame Day นะครับ อันนี้ก็เป็นกรอบขาขึ้นของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ห้าพันหกร้อยหก ครับ ตอนนี้กำลังทดสอบแนวรับ อี เอ็ม เอ เจ็ด อยู่นะครับ ถ้าเกิดหลุด อี เอ็ม เอ เจ็ด แนวรับถัดไปก็อยู่ตรงแถวๆ ห้าพันห้าร้อย ครับ ส่วนดัชนี NASDAQ Time Frame Day นะครับ อันนี้ก็หลุดแนวรับชัดเจนเลยนะครับ จาก New High เดิมอยู่ที่ ห้าร้อยสองจุดเก้าเจ็ด ครับ ตอนนี้ก็หลุดแนวรับเส้นเฉียงนี้นะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดหนึ่งเก้า แนวรับถัดไปครับก็คือเส้นเฉียงตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดมันหลุดตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหกจุดหนึ่งสอง ครับสำหรับใครที่อยากเรียน private กับผมนะครับ ให้คอมเมนต์ว่าสนใจได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะส่งข้อมูลไปให้นะครับ ผมแพทริกสอนที่เทรดครับ